Mellow Podcasts. Mellow Music Release.
ขออนุญาตปรบมือต้อนรับหนุ่มๆ Three Man Down
สวัสดี Three Man Down ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ผมสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
เอฟเฟกต์ไม่ทันก็ตบมือกันเองไป
อ่าแต่
ได้ครับ
เลย
ก่อนอื่นให้ Three Man Down ทักทายแฟนๆชาว Mellow ที่กำลังฟังอยู่ทาง Mellow เก้าเจ็ดห้า เอง แล้วก็ทางไลฟ์ Facebook ด้วยนะครับ
สวัสดีครับชาว Mellow นะครับเก้าเจ็ดห้านะครับพวกเราวง Three Man Down นะครับผมผมกิตตูนโอมเสงเตผมพูดแทนให้เลยครับเย่
มาครบเลยมา
โอ้ไวมาก
จะได้รวดเร็วนะครับ
ครบ เออค่ะอ้าง feedback ค่อนข้างดีมาก ๆ เลยกับฝันถึงแฟนเก่า
ครับก็เรียกได้ว่าฝันกันทั้งประเทศเลยฮะ
เออเออ
ฝันกันอย่างรวดเร็วนะครับแสดงว่าคนตูนเคยบอกไว้แสดงว่าคนฝันถึงแฟนเก่าเยอะ
อ่ะ
ใช่ครับผมว่าคน่เราเนี่ยต้องแอบคิดถึงแฟนเก่ากันเยอะ
แน แน่
เอ้ยใช้คำ
เป็นเรื่องของคุณ
ใช่
เออ
ใช่เลย
ไม่ใช่ครับ
ใช่
เป็นเรื่องเป็นเรื่องของใครเฉลยได้ไหม
เอ่อ
อ่า
เป็นเรื่องของโอมครับ
เออเรื่องของผมครับเรื่องของผม
อ๋อ
ประเด็นมันมาจากอะไรประเด็นมาจากเราลืมแฟนเก่าไม่ได้
อ่ะเล่า
ล่าเล่าอ่ะเล่า
เดี๋ยวแต่ท่านโทษนะคะเดี๋ยวพี่ถามเนี่ยบ้านจะแตกไหมคะ
อ่ะ เอาผมเล่าไม่ค่อยสนุกให้กิจเล่าแทน
อ่า
อ่า
โอเคกินลองเล่า
กิกินเล่าเรื่องของโอมให้ให้
กิจลองเล่าเรื่องของ
อ่ะลองเล่าลองเล่า
ให้
เออ
ชาวเมโลฟังหน่อยอ่ะ
เออ
ว่าไป
ทำไมทำไมกิจมันดูมีพิรุธวะ
อ่ะเร็ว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 
เผอิญว่าโอมเนี่ยก็ฝันเห็นแฟนเก่าคนหนึ่งครับแล้วก็
เออ เออใช้คำว่าฝันเห็นพี่ปันหนึ่งเหมือนเขาไป
ใช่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 
เหมือนเขาไม่อยู่แล้ว
แล้วอ่ะไปจากเราแล้ว
ใช่ใช่
เออ
แต่คือแฟนเก่ายังมีชีวิตอยู่
อ่
เออ
โอมแฟนเก่าก็แบบเออมาทักทายอะไรแบบเออแล้วแบบในบริบทก็แบบไปก่อนนะเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแบบเราไปแล้วนะ
า
อืม
แล้วตื่นมาโอมก็ได้ข่าวว่าแบบแฟนเก่าเขาไปมีแฟนใหม่แล้วโอมก็เลยมาเล่าให้ตูนฟัง
อ๋อ
เออ
และแบบว่าจับพลัดจับผลูตูนก็คงจะแบบนึกถึงหรือเปล่าไม่รู้ก็แต่งเพลงนี้ออกมาบวกกับเรื่องของตัวเองด้วยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ
ครับ
ทุกคนมีส่วนร่วมหมดหมายถึง
ใช่เขา
เออ
part ดนตรีเหรอคะ หมายถึงชีวิตจริงอะค่ะ
<laughs> แล้วชงเองตบเอง
เออเออเออ
เออเออนะฮะโอ้
เออแล้วคุณเสงล่ะคะ คุณเสงเป็นยังไงบ้างคะ
เสียงก็ฝันถึงแฟนเก่า
ใช่ครับผมผมก็ฝันฝันถึง
เออ
ไม่คิดไม่ทันคิดไม่ทัน
ไม่ได้ไม่ได้
คิดไม่ทัน
ไหลไหลมาแล้วมัน safe สุด
เออ
โอเค
อย่าคิดใหม่
ส่งมาไวส่งมาไวไปนิดนึง
ใช่ครับ
เออ ในใน part ดนตรีทำอะไรกันบ้างคะ
ใน part ดนตรีเอาจริงๆแล้วใน part ดนตรีของ Three Man Down ก็จะคล้ายๆกับทุกเพลงก็คือว่าตูนจะเป็นคนเขียนเนื้อร้อง แล้วก็ขึ้นโครงดนตรีมาคร่าวๆก่อน ทีนี้เราเราจะส่งมาให้กับชาวกรุ๊ปฟังกันว่าเอ้ยมันโอเคไหม
ชาวกรุ๊ป
ชาวกรุ๊ปเออเออ
ชาวกรุ๊ปฟังกันว่ามันโอเคไหมถ้าเกิดโอเคก็คือว่าโอเคเราจะ
ไปต่อ
กระจายงานกันไปฮะก็คือผมก็ทำใน
อืม
part ของผมอ่ะเตก็จะทำใน
อืม
part ของกลองกิจเอาไปร้องอะไรแล้วก็ไปใส่เบสอะไรกันเงี้ยครับ
อ๋อก็คือแบ่งงานกันอย่างชัดเจนเลย
ใช่ก็คือจะเป็น ใช่ครับแบ่งงานอย่างชัดเจน
ครับอ่ะ
อืม
พูดถึงช่วงที่ผ่านมา แน่นอนนักดนตรีเราเจอวิกฤต
ครับ
ออกงงออกงานไม่ได้ แต่ช่วงนี้แน่นอนกลับมามีออกเล่นคอนเสิร์ตอะไรแล้ว
อืม
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ feedback เป็นไงบ้าง ได้ออกไปโชว์ไปเจอพบปะแฟนๆ
ก็เพิ่งเพิ่งจะมีงานทัวร์เมื่อหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับเพิ่งเริ่มออกไปทัวร์กัน
ตื่นเต้นไหม
ตื่นตื่นเต้นครับคือยังแบบเขาเรียกอะไรประหม่าปะ
มันทิ้งไปนานนะ
เขาเรียกว่า
เออ
ประมาณประมาณ
ประหม่า
ห่างหายไปนาน
ใช่ก่อนขึ้นเวทีมันตื่นเวทีครับแล้วแบบ
ตื่นเวทีอย่างเงี้ยเหรอ คือก่อนหน้านี้ก็เห็น Three Man Down มีไลฟ์อยู่เนาะ
มีไลฟ์
อ่า
มี
ใช่ครับ
อ่า
คอนเสิร์ตที่แบบเล่นกับตัวเองอ่ะ
ใช่ครับ
ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับคน
อันนั้นนะตอนแรกๆ อันนั้นก็ประหม่าเหมือนกัน
เออ เออ
ตอน
คือจริงๆไอ้สองสองแบบเนี้ยมันคนละแบบคนละเรื่องเลยครับ
ไม่เหมือนไม่เหมือนกันเลยสักนิดเดียว
เออ
ใช่ก็คือตอนแรกต้องปรับตัวกับการไลฟ์ที่ไม่มีคน
สักพักชิน
เออ
ชินกลายเป็นว่ามาเจอคนแล้วกลัวคน
ชอบด้วย กลัวคนแล้วคือเวทีแรกที่เราไปเล่นก็คือเราเล่นที่พิษณุโลกครับ
เออ อืม
ครับ
ฝนมันตก
เออ นี่ไงคำถามเลยฝนตกไหม เออเออเออ
ใช่คือฝนมันตกแบบตกกะแบบไม่ได้เล่นแล้วฮะคือ
ตกหนักมาก
เออ
ตกหนักแบบคุยกันว่าอาจจะไม่ได้เล่น
มันคืองานกลางแจ้งเหรอคะ
งานดาดฟ้า
Rooftop
โอ้โหอากาศดีเออ
โอ้โห Rooftop เลยครับแล้วก็แบบว่าคิดว่าแบบอ่ะอย่างน้อยอ่ะฝืนๆสักเพลงหนึ่งอย่างน้อย เขาต้องได้ฟังฝนตกไหม
เออ
อ่า ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นขึ้นไปเล่นฝนตกไหมแล้วลงเลยอ่ะถ้าเกิดว่าช็อตเพราะว่าพวกผมมันช็อตแน่นอนโดนไฟช็อตแน่ๆอะไรเงี้ยครับ
เออ
แต่สุดท้ายก็ก่อนเราขึ้นประมาณแค่เสี้ยววิอยู่ดีผมก็หยุด
จริงเหรอใครปัก
ใช่ครับ
โอ้โห
ตะไคร้
เอ่อถ้าพวกผมปักก็หนักกว่าเดิมแน่นอนครับ
น้ำมันจะท่วมพิษณุโลก
เขาเล่นเขาเล่นตัวเอง เขา
มัน
อ่าครับ
เล่นตัวเอง
พูดได้ด้วยเหรอวะ
เออ เออ
เอาเหรอ
ได้เหรอ
อยู่ๆ
เออเออ
โอเคครับ
ก็ขายของได้ด้วย เออเออ
นะครับ ต้องพูดว่าศิลปินคนอื่นๆในช่วงโควิดเนี่ยเขาแบบว่า โอ้โห กระแสหายแบบว่างานหดกันหมดเลยแต่วงพวกคุณเนี่ย
ครับ
อยู่
โด่งดังแบบว่า
คืออยู่ไปเรื่อยๆแล้วก็แบบ
เปรี้ยงปร้างขึ้นมาในช่วงโควิด
ยอดวิวสูงขึ้นตลอด
เรียกได้ว่าอยู่เป็นฮะ
เออ อยู่เป็น
มันเป็นยังไงทำไมมันมันมาอย่างนี้ได้
เออ
ผมว่าน่าจะเป็นที่
ยังไง
nature ของวงนะครับ คือ
อืม
วงเนี่ยเป็นคนชอบเล่นโซเชียลอยู่แล้วครับทุกคน
อืม
ครับ
ชอบเล่นโซเชียลมาตั้งแต่เด็ก แล้วพอแบบว่าโอกาสได้อยู่บ้านอะคือวัดกันแล้ว คือมันไม่มี skill ไหนนอกจาก skill โซเชียลแล้วที่เราจะสู้กันได้
อืม
เออ
<laughs> คือวงเราก็แบบมี content ในโซเชียลตลอดเวลาครับ เพราะว่าพวกเราแบบอยู่หน้าคอมกันบ่อยครับ แล้วก็คิด content คิดแบบกิจกรรมคิดไลฟ์แล้วก็มีการปล่อยเพลงพอดี
ครับ
ครับผม
อ๋อ
อะไรประมาณนั้น
เออ มันก็เลยช่วย support กันไปหมดทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะทีนี้พอ พอเรา เรามีอยู่ในช่วงเว้นระยะอะ พอไปออกคอนเสิร์ตเมื่อ week ที่แล้วที่ผ่านมา เว้นระยะกันยังไงอะ
โอ้ก็ตอนแรกอะครับ คือมันจะเป็นแบบเหมือนที่เห็นกันนะครับ มันจะมี
อะคริลิก
อะคริลิก
อ๋
อืม
มันจะมีอะคริลิกกั้นอยู่หน้าเวทีอะไรเงี้ยครับ
อ เออเออเออ
บางร้านก็จะเป็นแบบอ่าอะไรนะที่ซีลอาหารนะครับ
อ่า
ครับ
เป็น
อ่าอ่าอ่า
แบบนั้นนะครับ กั้นให้อะไรเงี้ย
อ่
เรา
ครับ
อืม
มองเรามองคนดูก็จะมัว
า
เบลอเบลอ
มัว <laughs> มันสายตาเราสั้น
มันสายตาสั้น
เหมือนคนสายตาสั้นครับ
เออ
เออเออ
ใช่อย่างเมื่อคืนก็มีไปเล่นครับที่ชิดลมครับผม
เออเออ อ่า
ก็เป็นอะคริลิกเหมือนกัน เราก็ทำได้แค่เอาแบบว่า
อืม
มี
มันอยู่ใน
จับมือหน่อย
ใช่มี
มันอยู่ในตู้
อะไรเงี้ยอ๋อ
ทางกั้นระหว่างเรา
ปลาเนาะ
เออเออเออ
เหมือนตู้ปลาอย่างเงี้ยครับใช่
เหมือนเหมือนติดคุกอยู่เบาๆ
ใช่ครับใช่
<laughs> เออเออ
เออ
ประมาณ
ห้ามสัมผัส
เออ
นั้นครับ
ตัว
นะครับพูดถึงจุดเริ่มต้นของ
เออ
Three Man Down จนถึงตอนเนี้ยโด่งดังขึ้นมามีกระทรงกระแสมีแฟนๆตามกันกี่ปีแล้วครับ
ครับ
อายุของวง
ประมาณแปดปีแล้วครับ
แปด
แปดปีแล้วเหรอ
อู้จริงเหรอทำเพลงมาแปดปีแล้วเหรอ
ใช่ครับ ใช่ตั้งวงมาแปดใช่ครับแปดปี
แปดแล้วครับ
อู้เรา
ครับ
อุ๊ยหลายคนไม่รู้เลยนะ
เอาจริงๆมันประสบความสำเร็จจริงๆก็ช่วงปลายปีที่แล้วถึงถึงปีนี้เนอะก็ถือว่าแบบ
ปีที่ผ่านมาใช่ครับ ใช่ครับ
success มากๆเลยอะ
ครับ
เราตั้งเขาเรียกอะไรอะตั้งรับกับมันยังไงอะ
ตั้งรับกับความ
สำเร็จ
โอเคคิดว่าตั้งรับความล้มเหลว
เฮ้ยเฮ้ยเล่นเองชงเองว่ะ
คือจริงๆแล้ว
คือจริงๆแล้วพวกเราอะตั้งรับกับความล้มเหลวเสมอครับ
เออ เหรอ
แล้วก็เอาเอาเอาเรื่องจริงเลย
เออ
อ่า
เข้าเรื่องเลยก็คือประมาณว่า
เออเออเออ
Three Man Down ไม่ได้แบบไม่ได้มาแบบเปี้ยงเดียวแล้วดังอะครับ คือเราค่อยๆไต่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ใช่ครับ
อืม
เริ่มจากแฟนคลับคนแรกในชีวิต
อ่ะ ครับ
คนแรกเลย
ที่ไปดูเราที่นครปฐมอะไรอย่างเงี้ยครับ คนแรกที่บอก
เขาเป็นเพื่อนป่ะหรือว่า
เขาเป็นเขาเป็นแฟนเพลงเลยครับ
เป็นแฟนคลับ
แต่ว่าอายุอายุเท่ากัน
แฟนเพลง
หรอแล้วเขาไปตามฟังเราจากไหนอ่ะ
อืม
คือผมเราปล่อยเพลงไปแล้วปรากฏว่าเราก็เราไม่ตอนนั้นเราไม่รู้จักคำว่าแฟนคลับคืออะไร
ใน เออ
ใช่
ใช่
เรารู้แค่ว่าเราอะเอาเพลงของเราไปเล่นตามร้านแค่นั้นเอง
เออ
แต่วันนั้นอะมีคนนั่งรถมาจากกรุงเทพ
เออ
เพื่อที่จะมาดูเราที่นครปฐม
บ้า
คนเดียว
หนึ่งคนถ้วน
บอ
หนึ่งคนถ้วน
หนึ่งคน
ผู้หญิงผู้ชาย
อ่า
ผู้หญิง
ผู้หญิง
เป็นผู้หญิงครับผม
เป็นผู้หญิงครับ
เออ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 
อายุรุ่นเดียวกันเลย
เออเออเออ
รุ่นเดียวกัน
ครับเขาบอกว่าเนี่ยเขาชอบวง อันนั้นนะเป็นแฟนคลับคนแรก
แล้ว แล้วเขาก็ตามไปดูที่ Cat
แคทเออ
เออ
Cat Expo
งานแคท แล้วก็ตามมาเรื่อยๆ
อ่าฮะ
ก็คือหน้าเวทีมีแฟนคลับเราคนเดียว
จน
เฮ้ย
ใช่
ที่เหลือเป็นขาจรหมดเลยครับ
ขนลุก
ใช่ครับ
แล้วเขาก็ยืนตั้งแต่ต้นจนจบเลยแล้วรวมถึงขาจรเขาก็อยู่กับเราตั้งแต่ต้นจนจบปะ
ใช่ ขาจรก็มีแวบไปแวบมาบ้างแต่ว่าคน
เขาจะ ก็เหมือนเป็น festival อะครับ
เออ
ใช่ครับ
ก็มีคนมาดูมีคนเดินออกไปอะครับทีนี้เนี่ยเอ่อพูดถึงตรงนั้นเนี่ย
เออเออเออ เออเออ
จนถึงวันนี้ก็คือมันค่อยๆสะสมเพื่อนๆ ระหว่างทางมาเรื่อยๆครับดังนั้นพอถึงตอนนี้พอถึงฝนตกไหมมันดังขึ้นมา
อืม
หรือว่าฝันถึงแฟนเก่าดังขึ้นมาเนี่ย มันก็เหมือนแบบมีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น เราก็แค่รู้จักเพื่อนมากขึ้น
อืม
อืม
มีคน
อืม อืม
ใช่เพื่อนผมก็มีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
รักเรามากขึ้นครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหมือนกัน
ใช่เพื่อนคนนี้ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
เอ๊ะจับขา
จับผิดขาจับผิดขา
ขานี่
อันนี้เอาเอาเรื่องจริงมาล้อเล่นหรือว่าเป็นเรื่องจริงคะ
จะจับขานี้แม่งลื่นมาขานี้
นี่เขามีกันกี่ครอบครัวเนี่ย เออ นะฮะ
ขาแล้ว
เออ
เออ
และและด้วย
เออ
ขาผมช่วยชีวิตคุณไว้นะ
การที่เราเริ่มต้นวันนั้นอ่ะ จนถึงวันนี้นะครับ
ครับ
ตอนนี้แฟนๆติดตามกันเรียกว่าทั่วประเทศต่างประเทศก็น่าจะมี
ใช่
ครับ
นะครับ อยากฝากบอกอะไรแฟนๆบ้าง
ครับผมก็สำหรับทุกๆคนที่ชื่นชอบวง Three Man Down นะครับก็คือพวกเราก็จะทำอย่างนี้ต่อไปครับเพราะว่าอย่างที่เตบอกคือเราค่อยๆขยับก้าวขยับขึ้นไปเรื่อยๆวันหนึ่งเราก็จะโตขึ้นวันหนึ่งทุกคนก็โตขึ้นครับแล้วก็เพลงของเราก็อาจจะโตขึ้นวันหนึ่ง
อืม
อืม
ทุกคนก็อาจจะเลิกชอบเราหรือเปล่าก็มันก็เป็นเรื่องของอนาคตครับแต่ว่าวันนี้อยากให้อยากให้เราอ่ะมีเขาเรียกว่าอะไรมีความทรงจำร่วมกัน
อืมน้ำตาไหลเนี่ยแฟนคลับฟังแล้วยิ้มเลยนะเนี่ย
ใช่อยากให้แบบว่าเหมือนพี่ตอนเด็กๆพี่มียุคของพี่ไหมฮะ
เออ เออ
เราจะมีคนคนหนึ่งที่อยู่เป็นไอคอนของยุคนั้น
เออเออเออ
ผมอยากจะบอกว่าเรามาเป็นไอคอนของยุคนั้นด้วยกัน
เย้ด้วย
ใช่
อ่ะกดกด
สุดยอดสุดยอดสุดยอดปรบมือปรบมือปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
อ่ะกด เออ
สุดยอดสุดยอด
ตอบดี ตอบดี
คืออย่างอย่างฝนตกไหมอย่างปีที่แล้วอ่ะมันค่อยๆมาค่อยๆมานะแต่พอมาปีเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ฝันถึงแฟนเก่าอยู่ในชาร์ต Mellow มาหกสัปดาห์ละปล่อยมาเดือนหนึ่ง
ครับ
ยอดวิวตอนนี้ทะลุทะลวงเกือบจะยี่สิบล้านวิวแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
เออตอนที่เราเห็นยอดวิวครั้งแรกแล้วมันอยู่ในชาร์ต Mellow ติดอันดับหนึ่งถึงสี่สัปดาห์คือหนึ่งเดือน
ครับ
อืมอืม
เต็มๆรู้สึกยังไงกับ
ครับ
feedback ขนาดนี้คะ
รู้สึกแบบนี้ฮะ
หนาวเหรอคะ
ขนลุก
เออ
ครับ
ตอนแรกผมนึกว่าตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นชาร์ตเก่า
อ่ะห้องน้ำอยู่ทางนู้นนะครับ
ใช่
ผมยอมรับตรงๆผมดูชาร์ต Mellow แล้วผมก็
เอ๊ะทำไมเขาเขาไม่เปลี่ยนชาร์ตสักทีว่
อันเดิมนี่หว่า
ไม่
เออ
า
คือแต่จริงๆแล้วพี่ว่ามันไม่ได้แค่อยู่ที่ Mellow นะ ที่อื่นๆเพลงเราก็ขึ้นนะ
ครับ ครับ
เออ
เออ นั่นน่ะ เรารู้สึกยังไงกับ feedback ที่ได้รับกลับมาขนาดนี้
คือเราเคยปล่อยเพลงที่แบบว่าปีหนึ่งก็ไม่ถึงแสน
เออ
ก็เคยมาแล้วฮะ
อืม
เออเออเออ
แต่เอานี้คือมันวันละล้าน
สี่ปีเจ็ดหมื่นยังอยู่
นั่นดิ
สี่ปีเจ็ดหมื่นยังค้างอยู่เลยครับเพลงเก่า
เลย ยังค้างอยู่เลย
แต่ยังแต่ขึ้นยังก็ยังไม่ขึ้น
มากๆเราปิดไปแล้วครับเรา
ทุกวันนี้ก็ยัง
มันเป็นเพลงแบบ
เรา
คือเราเขินหรือยังไงคะ
ว่า
เป็นแบบก่อนยุคก่อนหน้านี้
<laughs> มันเป็นเพลง ยุคก่อนก่อน reunion
ก็คือ อ่า ก็คือเป็น เป็นเพลงที่ไม่ใช่แนวนี้
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่
อืมก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะสูญเสียตัวตน
มันเป็นเพลงแบบ
อ่าลบไปเลยแล้วกัน
<laughs> คือจริงๆแต่คนก็เคยฟังกันครับ
เออเออเออ
ครับ
เขามีกับ save เก็บไว้แชร์กันแต่
แล้วตอนนั้นใช้ชื่อว่า Three Man Down ป่ะ
Three Man Down ครับ
เออ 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 แล้ว เอออยาก
ใช่
อยากรู้ Three Man Down มาจากไหนอะ
มันมาจากวงสามวงครับ คือโอม ตูน เตจะอยู่วงเดียวกัน
หนึ่งวง
อ่าฮะ
เสงก็อยู่อีกวงหนึ่งผมอยู่อีกวงหนึ่งแล้วพอ
ฮะ อ๋อนี่คือมีการซื้อตัวเกิดขึ้นเหรอคะ
อ๋อ
ข้ามสโมสร
ใช่ครับแลกเปลี่ยนข้ามสโมสรครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ครับผม
ใช่เอามาเป็น Three Man Down United
ครับ
อ๋อใคร
เออ
ใช่ครับ
ค่าตัวแพงสุดในนี้คะ
เอ่อน่าจะเป็นโอมครับ
เอ่อ
ใช่ครับ
อ๋อ
เออ
เขาเรียกว่าตำแหน่งฟรีครับ
คนไหนบาด
หาตัว
ตัวฟรี
เจ็บบ่อยคนไหนบาดเจ็บบ่อย
หาตัวจับยาก เออ
ตัวฟรีใช่ครับ
มีไม่ได้ก็ดี
ใช่
จะมีโอกาสเปลี่ยนตัวผู้เข้าแข่งขันไหมคะ
เอ่อใกล้ๆแล้วครับ
ฟังแล้วขนลุกเลย
เฮ้ย
เออเออ
ไม่ได้พูดไม่ได้
อ้าว
นะครับเอาก็อย่างที่บอกเพลงฮิตออกมาเพียบเลยนะครับซึ่งแน่นอนก็มีคนติดตามโปรเจกต์ใหม่ๆที่กำลังจะออกมา
อ่ะ ค่ะ อืม
แต่แต่ล่าสุดเลยที่เราเห็นกันก็เป็นเป็นโปรเจกต์เลย
เมื่อคืนเลยครับ
โปรเจกต์ใหม่ที่ทำกับแอปพลิเคชันฟังเพลงแอปพลิเคชันหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
อืม
นะครับ ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงดังอยู่แล้วที่ยุคเราก็รู้จักกันดีนะพี่
อ่ะเนี่ยแหละ
อันนี้ผมต้องถามพี่ละ
นี่ที่ผมหมายถึงก็คือไอคอนของยุคพี่เนี่ยแหละ
เออ
มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
อ่า
แค่เราสงสัยว่าไอคอนของพวกคุณทำไมถึงกลายเป็นแบบเกิร์ลกรุ๊ปวะ เราแค่สงสัยว่าทำไมถึงเลือกกิจ
ก็พี่ดูผมนักร้องเอ้ยผมของนักร้องนี่ฮะ
เราคิดถึงแอนเดรียสวอเลสว่ะ
ครับ
อ๋อจริงเหรอครับ
ถ้าทำผมขนาดนี้เออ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 
เออเหมือนนะเหมือนนะ
หรือไม่ก็ยุ้ยปัทมวันอะไรอย่างเงี้ย
แค่แค่ชื่อก็รู้ยุคแล้ว ผมคิดถึงแบบฟิกซ์ยังโอมอย่างเงี้
ครับ
โอ้
ย
เออ
โห
พี่แบบแอนเดรียครับผม
เอออ่ะ อ่ะเรายำกิจว่ายังไงฮะยำกิจเออ
ยังกิจครับ ก็สำหรับโปรเจกต์ที่เพิ่งปล่อยเป็นโปรเจกต์รีเมคนะครับ
อืม
เอ่อก็นำเพลง
เก่า
เพลงเพลงเก่าๆมารีเมคใหม่ครับ
ทำไมถึงเลือกของนอนไม่หลับของซาซ่า
อ่า
ทำไมอ่ะ
คือคือผมมี list เพลงเยอะมากเลยนะ
เออ
ครับ
เยอะแบบว่าเราเราไล่มาทุกยุคเลยครับ เรามีเก่ามากๆ
ค่ะ
ค่อยๆขยับขึ้นมา
หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
โอ้
Innocent ค่อยๆ
โอ้โห
ขยับขยับขยับขึ้นมา อย่างนี้เลยครับ แล้วก็สุดท้ายเรามา weight กันว่า ยุคไหนที่น่าจะเป็นยุคที่ร่วมสมัยที่สุด
งั้นไหนลองเล่าซิเลือกเพลงอะไรมาบ้าง
โอ้ผมเลือก
อ่ะ
เยอะ
เออ
เพลงนั้นอะอะไรนะ
อินโนเซนต์ปะ
Innocent อะ
พิงอ่ะ
ลองด้วยรัก
โอ้โหอยากฝากไว้
อยากฝากไว้
โอ้โห
พ่อแม่เลยอันเนี้ย
ในหัวใจ
รุ่นพ่อรุ่นแม่
ครับ
ใช่แต่พอพอเราคิดปุ๊บวันรุ่งขึ้นพี่โพลีแคทลง
มาก อ้าว
เขาก็ทำเหมือนกัน
อ่
อ่ะเพราะเขาทางนั้นอยู่แล้ว
อ่าเพราะว่ามี
า
ไง
เขามีเขามีโปรเจกต์หนึ่งเหมือนกัน แล้วเขาหยิบเพลงนี้เหมือนกัน
เออ
อ่ะเราข้ามไป
อ่ะไปต่อ
ก็มีเพลง
มามาแปดศูนย์เก้า
นี่ไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออะไร
ศูนย์ละ
ไม่เหลืออะไรเลย
เลย
อ่า สุรศรีอิทธิพลพาณิชย์
แตกสลายลงไปกับตา
ปราสาททรายใช่
อ่า
ใช่ใช่แล้วก็มีมีเพลงอะไรนะ
อ่า
เยอะนะทำอะไร
เยอะมากครับ
เยอะเยอะมากครับ
มีมีมีนี่ด้วย โอ้จำไม่ได้แล้วอะลืมเก่ามากๆเลยครับ
ของของ Innocent อีกเพลงหนึ่งอ่ะ
จำไม่ได้แล้ว
โอ้นี่คุณ
อันนี้ไปขโมยคุณพ่อคุณแม่มาฟังป่ะคะเนี่ย
เป็น innocent แบบกระจุยกระจาย
คือตอน
เฮ้ยผมโทรไปถามคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ใช่ คุณพ่อคุณแม่เลยว่ายุค
อ่า
ครับ
ป้าเนี่ย
เออ
เพลงอะไรดัง
เออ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 
ใช่ขอขอขอเพลงที่ดังในยุคปลายเลยเท่าที่นึกได้
เออ
เออ
แล้วก็นี่คนนี้ก็ไปถามแม่ถาม
ใช่
แล้วก็ได้มาเป็น list ที่แบบเรามาไล่
โอ้
คือแบบผมคาดคิดไปถึงแบบ เมื่อดวงใจมีรัก
โอ้โหคีรีบูน
โอ้โห
เจ้านกโผบินคือคิดไว้ในหัวแล้วว่าถ้าเอามาทำเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
เออ
ครับ
เออเออเออ
ใช่ครับ
สุดท้าย
สุดท้ายแล้วก็เอาที่ร่วมสมัยที่สุด
ก็มาอยู่สอง
ก็คือเก้าศูนย์
น่าจะเป็นที่แบบว่าทุกคนยุคนี้
พัน เออ
เด็กๆอาจจะเคยได้ยิน
เออ
พี่ๆอาจจะแบบเอ้ยชอบเลยอะไรเงี้ยครับเพราะเรา
อืม
เออ
เก่าไปก็อาจจะเป็นพี่เคยได้ยินเด็กๆไม่รู้จัก
เราอะ เราแอบคิดอย่างหนึ่งว่าทำไมถึงเลือกเอานอนไม่หลับมาเพราะว่าฝันถึงแฟนเก่าไง
โอ้โ
ฝันแปล
นี่
ห
ว่า
เราคิดไปไกลมาก
ฝันแปลว่าเขาหลับดิวะพี่
เออก็เลยมานอนไม่หลับไง
อ่
อ๋อเออแต่ก็แป
ฝันปั๊บตื่น
า
ลกที่ว่าเราเราเป็นวงผู้ชายล้วนแต่ว่าเราดันไปเลือกเพลงแบบซาซ่าอะไรเงี้ย
เออ
คือด้วยวงชอบด้วยครับ
อ่
อืม
คือวงเนี่ยชอบความเป็นเกิร์ลกรุ๊ป
า
เออ
มากๆครับก็อย่าง
อืม
โอมเนี่ยก็แฟนคลับแบ็คพิงค์
กระเป๋ากระเป๋าตังค์นี่แบ็คพิงค์นะครับ
กระเป๋าตังค์ของผมเนี่ยฮะ
เออเออเออ
จริงมะเนี่ย
ผมอยากจะโชว์ให้ดูนะ
<laughs> ดิฉันเซอร์ไพรส์กับพวกคุณมากเลยนะฮะ
เดี๋ยวหา
มีรูปมีรูป
เดี๋ยวหาหาหาว่าผมแบบขี้โม้ไง
คุณ คุณเป็นแฟนคลับใครเนี่ยคุณพูดสิ
หาว่าผมแบบ
อะไรมีการ์ดด้วยเหรอ
คุยอวด
โอ้โห
เฮ้ย มีการ์ดมีรูปเจนนี่อยู่
ประทานโทษประทานโทษเจนนี่อ่ะเจนนี่ เจนนี่
นี่ของแท้เนี่ยเนี่ย
มันดู มัน
เออ
การ์ดการ์ด
ภูมิใจนะ
เอาสิ
การ์ดแบ็คพิงค์
ภูมิใจ
มัน
นะ
ภูมิใจ
ภูมิใจ
เออ
หาว่าผมคุยอวดนะครับผม
เออ
ครับ
มีการ์ดเจนี่ติดตัวอยู่ตลอดเวลาเป็นเครื่องรางนำโชค
อ๋อ อ๋อเครื่องรางนำโชค
ใช่ครับ
มี
อ๋อ
ผม
แม่ไหมมีรูปแม่ไหม
อ๋อ
ไม่มีรูปแม่รูปไม่มี
ไม่มีรูปแม่ไม่มี
มี
ไม่มี
เออ
แต่มีรูปเจนนี่
แต่มีรูปเจนี่
เออเนาะ ก็แค่แบ้ไม่ได้เป็นอะไรหรอกซะหน่อย
ใช่ครับผม
เจนนี่ละกันเออ
ใช่
เอออ่ะ
เออ
รักษาไว้ให้ดี
ครับผม
มันต้องอย่างนี้สิ
ใช่
นะครับ
คือชอบชอบอยู่แล้วครับ
นี่ มีมี plan จะทำอัลบั้มเต็มกันไหมคะ
อัลบั้มเต็มปีหน้าครับตอนนี้ทำอยู่เลยฮะ
ไม่น่าครับ
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ซิงเกิลละ
เอ่อ
แปด
แปดครับ
แปดเฮ้ยเกือบแล้วเกือบเต็มละเกือบเต็มละ
อืมอืมอืม
ใช่ ก็อัลบั้มเราสองเท่าจากซิงเกิลฮะ
เออจะออกเป็นเทปหรือว่าออกเป็นซีดีคะ
ว่าจะออก
คือพี่ต้องถามอีกเหรอ
<laughs> ไปไม่ถูกเลย ไปไม่ถูกเลยเป็น
คิดไม่ทันเลย
ดาวน์โหลดอย่างเดียว
เทปหรือซีดี
เออเออ
เอ
เออ
ก็น่าจะเป็นซีดีครับ เพราะว่า
เออ
วงพวกเราเนี่ยก็ เคยคิดเหมือนกันว่าจะทำเป็นเทปเหมือนกันครับ แต่ว่าตอนนี้ขอเป็นซีดีก่อน
เป็น limited edition ไงทำเป็นเทปอ่ะ
อืม
ผมอยากแบบว่าวันหนึ่งผมแก่แล้ว
เออ
เออผมแก่แล้วอ่ะปล่อยเทปเลยนี่
เออทีนี้ก็ต้องงานวิทยุก็ต้องกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่งนะ
อะไรแบบนั้น ใช่
ครับ
ถ้าปล่อยเป็นเทป
เป็นมา
โอเคนะฮะโอ้เราคุยกันมายาวพอสมควรเลยเดี๋ยวให้ฝากแล้วกัน
เออ ฝากสักท่อนได้ไหมล่ะเขาอุตส่าห์หยิบกีตาร์มาเออ
ฝากอ๋อลืมลืมลืมเห็นกีตาร์เห็นกีตาร์ฝากสักท่อนนั่นแหละ
อ่า
เออฝากสักท่อนดีกว่า
จัดไป
ขอบคุณพี่มาก
เมื่อดวงใจ
เฮ้ยคนละเพลง
ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
แหมทางเรานี่ก็ entertain เหลือเกิน
หาหาคอร์ดกันใหญ่
โอ้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะเนี่ย
เออ
เอาอย่างเอาอย่างผมเอาได้เลยปะ
ไปเลยไปเลย
โอเค
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพวกเขา Three Man Down อ่ะปรบมือแล้ว
ในกลางดึกคืนหนึ่งฉันฝัน ถึงเธอ ภาพเธอยังคง สวยงามยังเคย มันก็ตั้งนานแล้วที่เรา
ไม่เจอ แต่ฉันไม่เคยจะลืมเธอสักที ฝันถึงแฟนเก่า ในฝันมันช่างดี เหมือนไม่เคยเก่า และเหมือนว่าเธอยังอยู่ตรงนี้ เพราะด้วยเรื่องต่างๆมากมายในวันนั้น ที่ทำให้เราไม่ได้ไปกันต่อ จนถึงวันนี้ ได้แต่สงสัยว่าถ้าวันนั้น ฉันไม่ทำเธอเสียใจ เราจะยังคบกันอยู่ไหม เธอยังจะรักฉันใช่ไหม แล้วถ้ายังคบกันในวันนี้ คงมีความสุขใช่ไหม แต่มันก็คงสายไป เพราะในวันนี้ฉันทำได้แค่ฝันถึงแฟน เก่า
โอ้ยยืมมือทีมงานตบมือให้หน่อย บ้าบอฉันเป็นแฟนเก่าคุณเนี่ยดิฉันตื่นมาแล้วแบบไม่รู้จะทำตัวไงเลยนะเนี่ย
อืม
โอ้ยแค่นี้ก็เขินมากแล้วว่าสุดยอดมากๆเลยวันนี้อยากให้
อ่า
Three Man Down ฝากอะไรกับพวกเราชาว Mellow หน่อยค่ะ
ครับผมก็ พี่ๆน้องๆชาว Mellow นะครับคือเอาจริงๆพวกเราก็ฟัง
ครับ
Mellow อยู่แล้วนะครับเอาไปฝากพวกเราด้วยแล้วกัน
อืม
นะว่าแบบว่าคือฝากติดอย่างแรกคือฝากติดตามวง Three Man Down นะครับ Facebook Fanpage Twitter Instagram นะครับ Three Man Down หมดเลยนะครับแล้วก็ขอฝากค่าย G-Lab Record ด้วยนะครับผมก็ค่ายเล็กๆของพวกเรานะครับแล้วก็ขอฝาก Mellow เก้าเจ็ดห้า ด้วยครับฝากแฟนๆขอกันเข้ามาเยอะๆนะครับฝันถึงแฟนเก่านะครับคือผมได้ยินทุกวันเลยอันนี้ผมบอกตรงว่าผมฟัง
อืม
Mellow อยู่แล้วนะครับ
แล้วก็มีนี่ด้วยครับเอ่อที่บอกว่าครอบครัว Three Man Down ตอนนี้มี
ครับ
Line Square
อ่าใช่มี Line Square แล้ว
อืม
Line Square เข้าไปใน
นะครับ
Line Square เพื่อไปคุยกันใน
ใช่เพื่อหาสาระที่จริงจัง
เรื่องของ Three Man Down อ่า
ถ้าเกิดว่าไม่อยากได้สาระอะไรเลยให้มาที่ Official Fanpage
ครับ
เออ
เพราะบางทีเนี่ยตารางงานใน Official เนี่ยผิด
เออ
อ่า
แต่ใน Line Square ถูกนะครับ
อ่า
จะถูก
ทำไมมันเป็น
ให้
แล้วแล้ว Line Square นี่คือทำกันโดย
อย่างนั้น
ทำแฟนแฟน
แฟนๆนะครับ
อ๋อเหรอ
แฟนแฟนทำขึ้นมา
เราไม่ได้อยู่ในนั้น
อ๋อ
ส่วน Official เนี่ยผมเป็นคนทำ
เออ เออ
ก็คือผมทำผิด
ซึ่ง
ครับ
Official เนี่ยจะมีคน follow น้อยกว่า Line Square อีก
ใช่ครับดูดูจะผมว่าในอนาคตอาจจะเป็นแบบนั้น
เออ
นะครับก็คือวันก่อนทำเอ่อทำตารางงานออกมาไอตูนบอกเอ้ยของมึงผิดว่ะเอ้าแล้วกูจะดูถูกได้ไงมึงก็ไปดูใน
ตารางงาน
Line Square ดิ
เออเออ
นี่มันยังไง
เออว่ะ
เออเออ
เออเออ
ต้องเช็คจากแฟนคลับอีกที
ต้องเคลียร์กับแฟนคลับอีกทีหนึ่งครับ
ครับ อ่าติดตามทุกช่องทางเลยแล้ว
เออ
ครับผม
กัน
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็สนุกมากๆนะฮะเดี๋ยวไปฟังเพลงนี้กันด้วยฝันถึงแฟนเก่าขอบคุณด้วยกับ Three Man
ขอบคุณครั
ขอบคุณค
Down
บ
่ะ
Mellow Music Release.